はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 ในเจเนซิสนะครับ และในคลิป Equipment ใน part นี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงอาวุธประจำกิจกรรมสปริงในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้กันนะครับ กับอาวุธที่จะมีชื่อซีรีส์ว่า Millenium Round ก็จะเป็นอาวุธที่เป็น Rarity ระดับ เก้า ดาวนะครับ พลังโจมตีเริ่มต้นจะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบห้า หน่วย แล้วก็ถ้าหากบวกเป็นสูงสุดตอนนี้ก็คือเป็นบวก แปดสิบ นั้น ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสามสิบเก้า หน่วยนะครับ จะเป็นอาวุธที่ไม่มีธาตุสามารถใช้งานตั้งแต่ตอนเลเวล ห้าสิบ เป็นต้นไป มีช่อง augment เริ่มต้นให้ สอง สล็อตพร้อมกับการติด augment ประจำกิจกรรมเนี่ยมากันด้วย หนึ่ง ตัวแน่ๆนะครับ แล้วก็ช่วงพลังโจมตีก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่านี่คือรายละเอียดพื้นฐานของอาวุธตัวนี้ แล้วก็ถัดมาเดี๋ยวมาพูดถึงตัว augment กันก่อนกันละกันนะครับ มันจะเป็น augment season ที่จะติดมากับเอาตัวนี้เสมอเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งจากการ drop หรือว่าจากการแลกจาก เอ็น พี ซี กิจกรรมเนี่ย ก็จะมี augment ตัวนี้ติดมาด้วยเสมอกันเลยนะครับ มันจะเป็น augment ที่มีการเพิ่มพลังโจมตีให้ สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอฟเฟกต์ที่ สอง ก็คือ ถ้าหากสู้กับ monster season monster กิจกรรมของตัวกิจกรรมสปริงสองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีการบวกพลังโจมตีให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ Damage Resist ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตรา critical อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น augment ที่ใช้ในการสู้กับ monster ประจำกิจกรรมแบบเต็มที่กันเลย ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีการบวกเพิ่มให้ ห้า ตอนที่สู้ส่วนบวก สาม นี้นะครับ มันจะเพิ่มให้กับอาอาวุธเนี่ยแบบตลอดเลยนะ ก็คือถ้าหากว่าหลุดกิจกรรมไป หรือว่าสู้กับ monster ตัวอื่นที่ไม่มีสาระกิจกรรมเนี่ย ก็จะมีการบวกพลังโจมตีให้ สามเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น base อยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อไปสู้กับ monster กิจกรรมปุ๊บ ก็จะมีการบวก side effect ข้างล่างนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ทีนี้มาดูตัว potential หรือออฟทองของอาวุธซีรีส์นี้กันบ้างนะครับ ก็สำหรับอาวุธซีรีส์ Millenium Round นั้น จะมี potential หรือออฟทองอย่างแรกก็คือเป็นการเพิ่มพลังโจมตีอยู่แล้ว ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีนะครับเลเวลแรกอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลเวลสอง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลเวลสาม ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลเวลสี่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลเวลห้า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เลเวลหกนั้นจะมีการเพิ่มพลังโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ แล้วก็เอฟเฟกที่ สอง สาม กับ สี่ นั้นจะเป็นเอฟเฟกที่จะเหมือนกันในทุกเลเวลกันเลยนะครับ ก็คือมีการเพิ่มเรื่องของ Damage Resist ก็คือเป็นการลดความเสียหายเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์มีการลดการใช้งาน พี พี ลงไป สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เกจโฟลัมบาจากการโจมตีจะเพิ่มเร็วขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ จะเป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างจะครอบคลุมในทุกๆด้านนะครับ ทั้งเรื่องของการโจมตี การป้องกันลดการใช้งาน พี พี แล้วก็ยังเพิ่มเกจ ulti เนี่ยได้เร็วมากขึ้นกันอีกด้วยนะครับ ก็เป็นอาวุธที่น่าใช้มากถ้าหากว่าสู้กับ monster ในกิจกรรมของตัวสปริง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่ก็ตามที่ชื่อคลิปได้เขียนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ามันเป็นอาวุธที่โดยส่วนตัวผมนะ ผมจะไม่ค่อยแนะนำว่าให้ทำกันสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าอันเนี้ยมันเป็นอาวุธที่มันเป็นเรลิตี้แบบระดับ เก้า ดาว แต่ปัจจุบันตอนเนี้ยตัวเกมนะครับมันมี
引き続きよろしくお願いします。
สิบ ดาวกันไปแล้วนะครับอ่ะอย่างเช่น อย่างเช่นอาวุธตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น สิบ ดาวอันหนึ่งที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะ top class ในตอนนี้ ก็คืออาวุธ สิบ ดาวซีรีส์โรเซรามูหรือก็คือซีรีส์รียานะครับ ก็เคยมีการทำคลิปไปแล้วแล้วเนอะว่ามันเป็นอาวุธที่อาจะมีเรื่องของพลังโจมตีนะครับ เอาตัว base ก่อนกันละกัน พลังโจมตี base เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด หน่วย ในขณะที่ตัวอาวุธเก้าดาวเมื่อกี้นี้จะสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบเก้า นะครับ แล้วก็ตัว potential นั้นจะมีการบวกพลังโจมตีสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้นี้แค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เนี่ยมันเป็นการบวก สามสิบหก แล้วก็มีการเพิ่มพลังโจมตีตอนใช้งาน พี เอ หรือเทคนิคเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วย โดยรวมแล้วเนี่ยเรื่องของพลังโจมตีอาวุธ สิบ ดาวอะยังไงยังไงก็เหนือกว่า แต่ถ้าหากว่าไปสู้กับ monster กิจกรรม แล้วก็ต้องการเอฟเฟกต์ที่แบบค่อนข้างจะครบเครื่องทั้งเรื่องของการป้องกันการใช้งาน พี พี หรือว่าเก็บฟลัมบาร์เนี่ยยังไงยังไงตัวอาวุธซีรีส์ Millenium Round ก็จะเหนือกว่านะครับ เพราะว่ามีทั้งโปรเดลที่บอกไปเมื่อกี้นี้ และยังมี augment กิจกรรมที่ยังเพิ่มทั้งพลังโจมตี damage resist แล้วก็อัตรา critical กันด้วย คือถ้าหากสู้กับ monster กิจกรรมอ่ะยังไงตัวอาวุธตัวนี้ก็ต้องเหนือกว่าอยู่แล้ว แต่มันก็ต้องมีการลงทุนกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่อยากจะทำอาวุธตัวนี้จริงๆนะ จะแนะนำว่าให้แลกจากตัวร้านค้ากิจกรรมนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นการแลกที่มันจะให้ตัว potential หรือ orb ทองเนี่ยสูงสุดเลเวลหกมาให้เลย ก็คือไม่จำเป็นต้องเสียงบในการปลดล็อก potential แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องเสียงบในการปลดล็อก limit ในการตีบวกกันด้วยนะครับ คือการแลกอาวุธจากตัวร้านค้าเนี่ยมันจะให้ maximum แปดสิบ มาให้ เราก็แค่ทำการตีบวกต่อในทางกลับกันเนี่ยถ้าหากว่าเราได้อาวุธตัวนี้นะครับในรูปแบบของการ drop นะมันจะเป็นอาวุธที่ไม่มี
引き続きよろしくお願いします。
potential ไม่มีการตีบวกมาให้ แล้วก็ limit เนี่ยมันเป็นแค่ ห้าสิบ เท่านั้นเองนะครับ ก็คือต้องเสียงบในการปลดล็อก limit ต่อกันไปด้วย แต่ก็ยังดีอย่างหนึ่งที่ว่าในอ่าตอนนี้นะครับ ในช่วงเวลากิจกรรมสปริงในตอนนี้นะ
いらっしゃい。
มันจะมี boost กันอยู่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนที่อยากจะทำกิจกรรมในช่วงนี้ ก็คือมันจะมีการบวก boost นะครับอ่าบวก boost นะครับอะไรล่ะ บวก boost นะครับให้กับตัวอาวุธซีรีส์นี้จะเห็นนะครับว่ามันจะมีโลโก้แบบว่าเป็นตัวสีทองที่บอกว่าอันเนี้ยกำลังมีการ boost อยู่นะ อย่างแรกก็คือเราจะสามารถตีบวกแบบติด Great Success ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่ามันบวกเพิ่มขึ้นอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตีบวกยังไงเนี่ย ก็คือมีการติด Great Success แน่นอน อันนี้คืออย่างแรก แล้วก็ถัดมา ถัดมาก็คือจะเป็นการปลดล็อกอาตัว limit นะครับถ้าหากว่าใครที่ทำการตีบวกจากอาวุธที่ drop มาเนี่ยเราก็สามารถทำการปลด limit ได้โดยการเสียเงินเนี่ยน้อยลงครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังเสียของกันอยู่ดีนะครับแล้วก็ตัว Potential หรือออฟทองก็จะมีการใช้เงินน้อยลงไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ถัดมาจะมีการทำตัวอาฟิกซ่าการทำฟิกซ่าเนี่ยโอกาสติดก็จะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ บ้างการทำ multi ก็มีการลดราคาการทำเนี่ยลงไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยก็จัดว่าประหยัดเงินได้ค่อนข้างจะเยอะนั่นเองนะครับแต่ก็เป็นสิทธิเฉพาะกับตัวกิจกรรมในช่วงนี้ละเนอะก็สามารถมาทำอาวุธตัวนี้กันได้สำหรับคนที่อยากจะไปสู้กับ monster กิจกรรมต้องการจะไปฟาร์มแต้มกิจกรรมไปใช้ในการแลกของเนี่ยอ่ะโอเคมันเป็นอาวุธที่น่าทำมากแต่ถ้าหากว่ามองภาพแบบระยะยาวนะครับอ่าถ้าหากว่าจบกิจกรรมไปแล้วหรือว่าเราไปสู้กับ monster นอกกิจกรรมเนี่ยยังไงยังไงทำอาวุธสิบดาวมันจะคุ้มค่ากันกว่านะครับแล้วก็บวกกับว่าตัว monster กิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยมันอยู่แค่ฝั่งของเขตหิมะเท่านั้นนะครับในขณะที่ฝั่งของแอริโอรีเทมหรือว่าสุเทียเนี่ยไม่มีสลัก monster กิจกรรมกันเลยนะครับคือกิจกรรมสปริงในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่มันมีเฉพาะฝั่งของเขตหิมะเท่านั้นหมายความว่าก็คือใช้งานอาวุธ Millennium เนี่ยได้ดีที่สุดในฝั่งของเขตหิมะในโซนต่อสู้หรือไม่ก็ในตัว Limited Quest ที่มีสลักของตัวกิจกรรมแต่ถ้าหากว่าสู้กับ monster นอกโซนอื่นเลยหรือว่าหลังจากจบกิจกรรมไปแล้วเนี่ยยังไงยังไงอาวุธสิบดาวก็คือจะดีกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นมือใหม่อ่ะช่วงนี้มีผู้เล่นมือใหม่เข้ามากันเยอะใช่ไหมก็สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับผมจะแนะนำว่าเก็บงบไปทำสิบดาวเลยจะคุ้มค่ากว่าในระยะยาวแต่ถ้าหากว่าใครที่ต้องการจะฟาร์ม monster กิจกรรมต้องการฟาร์มแต่แบบง่ายๆแล้วก็โดนตีไม่แรงมากอะไรแบบเนี้ยก็คือสามารถทำเป็นตัวอาวุธซีรีส์เลี่ยมดาวได้ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนก็แล้วกันนะครับว่ามีงบเหลือหรือเปล่าถ้าหากงบไม่ได้เยอะมากเล่นไม่ได้บ่อยเนี่ยแนะนำว่าเก็บงบไปทำสิบดาวเลยจะคุ้มค่ากว่านั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดที่มาพูดถึงกันในคลิปคลิปนี้นะครับก็เป็นอาวุธกิจกรรมที่น่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าถ้าหากมันเป็นสิบดาวเหมือนกับ patch อ่าล่าสุดตอนนี้เนี่ยมันจะน่าทำมากกว่านี้แต่สำหรับในครั้งนี้เนี่ยผมขอข้ามไปก็แล้วกันนะครับอ่านี่ก็จะเป็นรายละเอียดมาพูดถึงกันในคลิปนี้แล้วก็ถ้าหากว่ามีอาวุธหรือชุดเกราะอะไรอัปเดตเข้ามาอีกเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปนี้กันเหมือนเดิมก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน